จัดโดยทีมงานจัดโดย ทางเทศบาลนครนนทบุรีครับประสานงานโดยคุณ คำรณเทียมเวหานะครับ จากชมรมตะกร้อนนทบุรีครับ เนื่องในงานประเพณีแข่งเรือประจำปี ของท่าน้ำนนทบุรีนะครับ ดีครับจัดโดยเทศบาลนคร นนทบุรีครับ และชมรมตะกร้อลอดห่วงนนทบุรีประสานงานโดย คุณพี่คำรณเทียมเวหานะครับ เริ่มการแข่งขันแล้วครับ เปิดบ่วงไป15คะแนน15คะแนนของอาจารย์เปียกครับอาจารย์เปียกราชัยมิตรธรรมนะครับ
โดด
เริ่มครับเริ่มทำการแข่งขันครับทีมนี้ครับทีม
เริ่มเอาเฮ้ยโยน เนี่ยวุ่นวายชิบหายเลยเข้าตรงนี้เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวนายหนวดนะครับประเภท สูงอายุนะครับ
เอา
งานกีฬา งานประเพณีแข่งเรือยาวและตะกร้อลอดห่วงไทยนะครับณท่าน้ำนนทบุรีครับผม
ลายเบอร์6 ฟานรถ
มันได้เปรียบเขาคือว่าผมเป็นนักกีฬา
10
ผมก็จะรู้จักคนภาครู้จักคนใหญ่รู้จักนักกีฬา
10ถือกลางหมายเลข6
มันก็เลยมันพยายาม
ใค
พวกข้าเขา
รบอกมีข้าวกล่องวะ
พูด
ไม่มี
รู้สัตว์ตะกร้อไง
นี่เราไปหลงจากไหนมาวะ ผมบอกเลยตะกร้อเทศบาลนนท์นี่ครับตะกร้อนนทบุรีนี่
งาน ตะกร้อลอดห่วงไทย งานประเพณีแข่งเรือยาวและตะกร้อลอดห่วงนะครับ
แม่ไลจ้าออสแอดออสเบอร์อะไรวะเบอร์
ณสนามท่าน้ำนนท์ หอนาฬิกานะครับ
เฮ้ยเบอร์ตรงกันด้วย
ไหลเข้าไปแล้ว15คะแนนโดยออสใหญ่ครับ
เบอร์ ออส
ชุดนี้ครับเทศบาลนครนนทบุรีครับ
นักกีฬาหมายเลข 8 ครับท่านผู้ชมนักกีฬาทีมชาติ
ประเภทเสียบกอครับผม
แม่กลองครับ
เสียบกอ
จากไลจ้า15 คะแนนหมายเลขเสียบ
ทีม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ 40 นาทีว่าจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ หอนาฬิกานี่หน้าศาลากลางจังหวัดเก่านะครับ
1,400 แล้วอบต. คลองไผ่ครับ 1,000 กับ25คะแนนครับ อันดับที่4นะครับได้แก่ทีมทนายสาธิต ตอนนี้
ชมรมกีฬาตะกร้อนนทบุรีครับ
เทศบาลซอย 20คะแนนครับหัวหน้าวราพรหมายเลข
เจ้าภาพจัดการแข่งขัน
7ครับ
และก็เทศบาลนครนนทบุรีนะครับ
สมรมตะกร้อทำไว้เท่าไหร่เมื่อกี้ 1,700ใคร โหไอหนึ่งตัวเสียบ โอ้มึงเด็กปวดหัว
เริ่มครับเด็กวัดมอนครับ
ตะกร้อพวกมึงนี่น่าจะเป็นตะกร้อลีลาเมื่อเตะก็จะทำดีดีที่สุดนะเอาเถอะโอ้โหลีลาเหลือแดกอย่างนี้เขาเรียกว่ามุด
จะทำคะแนนได้เท่าไหร่วันนี้มากัน 7 ท่านครับ
ไอ้หนุ่มเดินไวลูกเดินไวลูกเดินไวลูก เดินไวลูก เดินห่างๆลูก ลูกอะไรนะ <laughs> ไอ้